น่ารักขึ้นนะ
ดูเป็นเรนโบว์เชีย
หวานๆนึกว่าไอติม
ใช่ก็อาจจะทำให้ช่วยในเรื่องของความรู้สึกไปนิดนึงเนาะ
<chuckles> ค่ะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูผลงานของนักศึกษานะคะน้องๆเขาคิดค้นเป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะคะที่สร้างสรรค์เพื่อสังคมด้วยแต่จะเป็นอะไรไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ โดยสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเขาจัดงานนะคะ IT Inno Creative 2016 ค่ะเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์หลักสูตรและจัดการแสดงผลงานของนักศึกษาซึ่งสิ่งที่ได้รับความสนใจมากที่สุดก็เห็นจะเป็นผลงานของน้องๆนักศึกษาที่ได้คิดค้นเป็นแอปพลิเคชันไฮโซอังกะลุงค่ะซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่มีเสียงดนตรีอังกะลุงกลองแขกและก็ฉิ่งได้รับแรงบันดาลใจจากดนตรีพื้นเมืองนะคะแล้วก็มีความต้องการที่จะให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เข้าถึงดนตรีพื้นเมืองได้ง่ายที่สุดแล้วก็ดีที่สุดค่ะนั่นคือผ่านโทรศัพท์มือถือนั่นเองก็เลยพัฒนาแอปพลิเคชันนี้ขึ้นเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ดนตรีเราลองไปฟังเสียงกันนะคะว่าจะเหมือนกับอังกะลุงของจริงแค่ไหนค่ะ
นะคะแอปไฮโซอังกะลุงค่ะ ว่าเป็นแอปพลิเคชันใหม่เลยนะคะ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ ที่เรียกได้ว่าสามารถสร้าง
โอ้น่ารักเนาะอังกะลุง
มันก็ดูแบบว่าแต่เสียงแปลกๆนิดนึงนะก็คงไม่เหมือนของจริงซะทีเดียวหรอกแต่มันก็เนอะอย่างน้อยก็ทำให้เด็กๆได้รู้จักว่าอังกะลุงมันเสียงแบบนี้นะเพราะเดี๋ยวนี้เห็นยากเนอะไม่ค่อยได้เห็นว่าจะมีการแสดงอังกะลุงบ่อยสักเท่าไหร่
ค่ะ ใช่ เป็นยังไง ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะส่วนช่วงหน้าค่ะไปติดตามเปิดโลกชีวโมเลกุลกันค่ะ
ค่ะ